มาชมไฮไลท์การแข่งขันนะครับศึกฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ครับราชภัฏเพชรบุรีชุดสีส้มเจอกับแบงค็อก บี ที เอส ชุดสีขาวนะครับ ชวลาได้ทักทายก่อนครับลูกยิงไกลจังหวะนี้หลุดกรอบออกไป แล้วฟรีคิกครับของราชภัฏเพชรบุรีครับสัตวัฒน์สุนทร ยิงลูกนี้ครับนาทีที่สามให้เจ้าถิ่นขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วคทาวุฒิครับยิงจังหวะนี้ก็ติดเซฟ มีโอกาสจะหนีเป็น สองศูนย์ นะครับแต่ว่ายิงไม่ดีครับจังหวะนี้ แล้วลูกเปิดมาแล้วเป็นชวลาครับ ยิงด้วยซ้ายครับเบียดโคนเสาเข้าไปครับตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแบงค็อก บี ที เอส ครับในนาทีที่สิบ แล้วช่วงท้ายครึ่งแรกครับพิชิตพลครับ ได้ยิงจังหวะนี้ชนเสาหลุดกรอบออกไป โอกาสของธนบัตรครับ ยิงไปติดเซฟของเรวัต อีกครั้งหนึ่งครับธนบัตรยิงบทออกหลังไปครับจังหวะนี้ ครึ่งแรกนี่รูปเกมสูสีกันมากนะครับ แล้วก็ ธีดนัยครับลุยขึ้นมายิงไปติดเซฟวีรการ มุมแคบเลยครับแต่ว่ายิงเข้ากรอบ แล้วก็จังหวะสวนครับของกวินครับได้ยิง ก็โดนบล็อกเอาไว้ได้ แล้วลุยมาอีกครั้งหนึ่งครับ ธนบัตร ก็ยังไม่ผ่านครับเรวัต ช่วงท้ายครึ่งแรกครับ ธาดาบัวทิมไหลมาให้กับธวัชชัยได้ยิงครับติดขาของ วีรการครับเซฟไว้ได้ โอ้ยิงลูกนี้น่าเป็นประตูนะครับแต่ว่าวีรการก็เซฟได้เยี่ยมครับ จบครึ่งแรกนี่เสมอกันอยู่ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ครึ่งหลังกลับมาครับเฟดิกอยจังหวะนี้ล็อกหลบมาสวยแต่ว่ายิงไปชนเสาครับ ครึ่งหลังกลับมานี่แบงคอกโอ้โหโหมบุกอย่างหนักเลยนะครับจะเอาประตูขึ้นนำก่อนให้ได้ จังหวะนี้นี่ยิงไปชนเสาครับเฟดิกอย แล้วจังหวะไปแย่งบอลมาครับธีรนัยให้กับพิรพลสัตย์ซื่อครับยิงหลุดกรอบออกไป แล้วลูกเตะมุมครับไหลมาได้ยิงก็ไม่ตรงกรอบครับกวิน แล้วฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ธนาธร เปิดกลับมาให้กับศตวรรษบอลมาเข้าทางเจริญแซ่นาครับยกมา ธนโชติครับมาให้กับธวัชชัยแล้วปาดไปเสาสองครับเจริญยิงเข้าไป แต่ว่ามีการขอเช็ค วี เอส นะครับ ปรากฏว่าแหมผู้ตัดสินมองว่า แบงคอกครับธนโชติถอยไม่ถึงนะครับ เข้าไปรบกวนการเล่นครับแล้วก็ไม่ได้ประตูนะครับยังเสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าหลังจากนั้นก็มานำจนได้ครับ ในนาทีเดียวกันแหละครับธวัชชัยยิงจังหวะแรกติดแล้วก็เป็นพิชิตพลกรเกษมนะครับซ้ำเข้าไปครับขึ้นนำ สองหนึ่ง ครับแบงคอก บี ที เอส ไม่ได้ประตูเมื่อสักครู่แต่ว่าก็มาแก้ตัวได้สำเร็จครับ นำ สองหนึ่ง จนได้ครับทีมเยือน แล้วจังหวะนี้ครับอดินันท์ไปแย่งบอลมาครับ ไหลไปทางฝั่งขวากลับมาที่อดินันท์แล้วจังหวะนี้ครับศิรวิทย์ยิงไปชนเสา พลาดโอกาสตามตีเสมออีกครั้งนึงครับลุยขึ้นมา ไม่มีอะไรครับลูกนี้ อันนนท์นะครับจะยิงสวนไปก็ธนโชติครับหม่งแล้วก็เตะทิ้งไปก่อน แล้วโอกาสของ แบงค็อก บี ที เอส ครับชลวินพึ่งใหญ่ยิงไปติดเซฟของอภิสิทธิ์เถาทุ่มมา จังหวะลุยขึ้นมาครับของกวินแก้วประเสริฐยิงจังหวะนี้แล้วบอลไปชนเข่าครับของคฑาวุธผู้พัน โอ้เข้าประตูไปครับ นาทีสามสิบสี่นะครับราชภัฏเพชรบุรีตามตีเสมอ สองสอง แล้วดูจังหวะนี้เลี้ยงแหวกกลางครับอดินันท์มุนซับไหลมาธนทรเหลมเนียม ยืนอยู่คนเดียวโล่งๆเลยครับสกิดบอลเข้าประตูไป ขึ้นนำเป็นสามประตูต่อสองครับนาทีสามสิบห้าครับ ราชภัฏเพชรบุรี โดยธนทรเหลมเนียม แต่ว่าทางฝั่งของแบงคอกก็ไม่ยอมครับมาตามตีเสมอครับ จากการเล่น power play แล้วเป็นเจริญแซ่นาครับ ยิงลอดขาอภิสิทธิ์เถาทุ่มมาเข้าไปครับ ช่วงท้ายเกมก็มีโอกาสจะได้ประตู ที่สี่หลายครั้งนะครับ ลูกยิงไกลของชวลาครับก็ติดเซฟ อีกครั้งหนึ่งครับ พีรพลสัตย์ซื่อยิงหลุดกรอบออกไป ก็จบเกมครับแบ่งแต้มกันไปเสมอกันไปสามประตูต่อสามครับ